เพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนตัดต่อคลิปวิดีโอแบบใช้ แบบใช้อะไรนะติ๊กตักติ๊กตักแบบใช้แม่แบบนั่นเองนะคะวิดีโอทั้งหมดเราใช้แม่แบบนะคะแต่บางอันก็ตัดต่อเองเนาะเราได้เปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นภาพน้องเนสก่อนและก็พี่ทันจิโร่นะเอิ่มทำในเกมซากุระนะคะอืม นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเราจะมาตั้งภาพหน้าปกวิดีโอกันก่อนเลย เป็นวิดีโอนี้ ดาบพิฆาตอสูรรอภาคสองอยู่นะจ๊ะทุกคนรอภาคสอง เราเอาอันนี้แล้วกันนะคะเป็นยี่สิบ
ไป พี่ทำไมตัวหนูจะสวยจนพี่ต้องตกใจ
คอยรักพี่จริงถ้าหนูทำได้ถ้าหนูนั้นต้องการหนูไม่ต้องอายแค่ทำให้พี่ยิ้มพี่ก็ละลายอยากเป็นสถานะกับพี่ก็ได้ไม่ต้องน่ารักอะไรขนาดนั้นก็อย่าเจ้าชู้กับพี่ก็แค่นั้นอยากให้รักจริงไม่ใช่แค่ความฝัน
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่เราจะทำเป็นหน้าปกกดสามจุดนะคะ ตั้งภาพพื้นหลังวิดีโอนะจ๊ะ
ไป พี่ทำไมตัวหนูจะสวยจนพี่ต้องตก
ทั้งสองหน้าจอนำไปใช้ทั้งสองหน้าจอนะคะเดี๋ยวเรากดออกเลย
ไปพี่ทำไมตัวหนูจะสวยจนพี่ต้องตกใจ
คอยรักพี่จริงถ้าหนูทำได้ถ้าหนูนั้นต้องการหนูไม่ต้องอายแค่ทำให้พี่ยิ้มพี่ก็ละลายอยากเป็นสถานะกับพี่ก็ได้ไม่ต้องน่ารักอะไรขนาดนั้นก็อย่าเจ้าชู้กับพี่ก็แค่นั้นอยากให้รักจริงไม่ใช่แค่ความฝัน
ไป พี่ทำไมตัวหนูจะสวยจนพี่ต้องตกใจ
คอยรักพี่จริงถ้าหนูทำได้ถ้าหนูนั้นต้องการหนูไม่ต้องอายแค่
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปสอนตัดต่อวิดีโอแบบใช้แม่แบบนะคะทุกคน อืมนั่นแหละกดไปที่แม่แบบนะคะทุกคน มันจะขึ้นมาคำแนะนำนะแล้วก็จะดูอุ้ยเราชอบดาบพิฆาตอสูรมาก คือตอนแรกเราก็ไม่ชอบหรอกทุกคนเราเพิ่งจะรู้ว่า รู้ว่าอะไรเหรอ เออนั่นแหละ เราเพิ่งจะรู้ว่าดาบพิฆาตอสูรเว้ยมันมีตั้งแต่ก่อนที่พี่แตงกวาจะเปิดคลิปอีก จะเปิดทำช่อง YouTube นั่นแหละ นั่นแหละมันมีตั้งตอนนั้นเลย เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เราจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย ก็นั่นแหละทุกคน นั่นแหละ มันมีตอนนั้น แล้วทีเนี้ย มันเพิ่งจะมาดังตอนนี้ เออ เราก็มึนงงเหมือนกัน คือดาบพิฆาตอสูรนะเขาสร้างตั้งแต่พศสองพันสิบหกนะคะ หรือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนั่นเองนะคะ เขาสร้างตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนั้นมันออกเป็นเล่มหนังสือออกมังงะนะคะ คนก็เลยจะไม่ค่อยซื้อมาอ่านสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เขาจะมาดังจนพศสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ หรือพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเอง เขาเพิ่งจะมาดังนะคะ แต่ก็ดีเหมือนกัน คือเราอยากให้มันดังพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า เพราะว่า จะได้แบบเผื่อตอนนั้นไม่มีโควิดไง จะได้ไปซื้อมังงะมาอ่าน เออ นั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างนะคะทุกคน ต้นทุนนะคะของเขาก็ได้เยอะด้วยในการทำดาบพิฆาตอสูรนะคะ เขาเลยการทำจะจะทำภาคสองนะใช่เราได้ยินว่าน่าจะออกเดือนธันวานี่นะคะ เราไม่ได้อ่านมังงะไง แต่ว่าก็ชอบนะ เพราะว่าเราดูอนิเมะเนาะ อืม ไม่พูดมากตอนนี้สี่นาทีแล้ว คือแบบความจำเครื่องเต็มเดี๋ยวเราจะให้ไปดูเลยนะคะ
หนึ่งนาที
เมื่อฉันเล่านิทาน
เลือกตัวที่ทุกคนอยากได้เป็นแม่แบบ
ช้าๆจะได้ไหมความรักของเธอมันเข้าตาฉันชอบเธอแล้วเธอรู้ไหมจะ
แล้วที่นี้นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ ใช้แม่แบบนะ กดเลย รูปภาพนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอารูปไหนดี เราชอบพี่น้องมากเลย โอ้โห นั่นแหละ
ช้าๆจะได้ไหมความรักของเธอมันเข้าตาฉันชอบเธอแล้วเธอรู้ไหมจะเอายังไงก็ว่ามาอย่ามัวชักช้าจะได้ไหมความรักของเธอมันเข้าตาชอบมานาน
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วกดส่งออก ส่งออก กดเลย ส่งออก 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 ให้มันดาวน์โหลดวิดีโอของเรานะคะ คลิปนี้ไม่ใส่อินโทรเนาะ รอ อ๋อ ตอนไหนจะเสร็จเนี่ย รออยู่นะทุกคน อืม ก็จะ ขอใช้แม่แบบอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ นั่นแหละ เราจะใช้เป็นแม่แบบ ของเอิม คานาโอะ ภาพอยู่ไหนล่ะเนี่ย <laughs> นี่นี่เดี๋ยวคนภาพอยู่นี่ อีกอันนึง โอเค ขออภัยเมื่อกี้จาม นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพูดแป๊บเดียวจะเจ็ดนาทีและเจ็ดนาทีเลยเดียวกัน ทุกคนก็โหลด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 ไป ก็นั่นแหละนะ คือ เจมตอนแรกเราว่าจะสมัครเข้าร่วมแม่แบบนะ สมัครเข้าร่วมแม่แบบคือถ้าเรานะคะ สมัครเข้าร่วมแม่แบบเราสามารถทำคลิปออกมาแล้วเราสามารถทำลงเอิ่มอันนี้ได้นะ เขาก็จะเอาแม่แบบของเราใช้ได้นะ แต่ว่าเราไม่สมัครนะคะ
เธออยากให้เธอหลงต้อง
นี่นี่เนี่ยอันนี้ก็ อันนี้น่าใช้ น่าใช้ น่าใช้ น่าใช้มาก โอเคมากทุกคน ไว้เดี๋ยวเอาไปลง YouTube ต่อจากคลิปนี้แหละ แปดนาทีแล้ว ละครเยอะมากทุกคนแต่คลิปแบบนี้เยอะกว่า อันนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะออก เอิ่มทำคลิปแบบนี้เยอะๆไว้นะคะ เยอะๆไว้เหมือนช่อง เหมือนช่องพี่ปังปอนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูคนที่เราติดตามแล้วเอิ่มคนที่เราติดตามแล้วทำคลิปเกี่ยวกับ เอิ่มดาบพิฆาตอสูรก็จะมีพี่ปังปอน พี่เอิ่ม พี่อะไรนะ พี่นิก เดี๋ยวทั้งหมดก่อนคุณพี่นิกแล้วก็พี่คนนี้ลืมชื่อ เนี่ย พี่เขาจะทำคลิปแบบเนี้ย ห้าอันดับเรื่องราวสุดเศร้าในวัยเด็ก เศร้าขำๆการเตรียมของการเตรียมกันของเอ็มมุ เตรียมเชือดมาจาก อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาเช็ค แชทดูนะทุกคนว่าดาบพิฆาตอสูรภาคสองจะออกตอนไหน เดี๋ยวเรามาใช้อันนี้ดีกว่า ก็ประมาณนี้แหละ
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพร้อมพบกับสิน
เปิดร้านเล็กๆก็รวยได้
ไม่ชอบโฆษณา
เรื่องของจริยธรรมที่เกี่ยวกับเนื้อหา สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตข่าวสาร เกี่ยวกับอนิเมะดาบพิฆาตอสูรซีซั่นที่สองกัน ซึ่งล่าสุดนะครับ
นี่พี่คนนี้เลยนะคะทุกคน คือตอนนี้เราแบบ ได้ดูเหมือนอ่านมังงะก็เพราะพี่เขาเนี่ยแหละ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่งให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ